วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตั้งค่าต่างๆของเจ้าตัว ZT100 ผ่านคอมพิวเตอร์กันนะครับ เจ้าตัว ZT100 เนี่ยเป็นตัว GPS tracker ชนิด Personal นะครับ ก็คือเป็นตัวติดตามส่วนบุคคล แต่สำหรับการใช้งานนะครับ เราสามารถที่จะนำเจ้าตัว ZULEX ZT100 เนี่ยไปประยุกต์ใช้งานได้ในการติดตามรถยนต์ คนสูงอายุเด็ก หรือว่ากระเป๋าที่มีค่าต่างๆนะครับ ที่มีของมีค่าข้างใน เจ้าตัว ZT100 เนี่ยของเราได้รับการออกแบบมาให้พิเศษตรงที่ว่า ZT100 จะสามารถตั้งค่าต่างๆ ผ่านคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งโดยปกติแล้วสำหรับ GPS tracker ชนิด Personal ทั่วไปเนี่ย เวลาเราจะสั่งงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะต้องจำเป็นจะต้องการป้อนคำสั่งผ่าน SMS เท่านั้น แต่สำหรับ ZT100 แล้ว เราสามารถตั้งค่าต่างๆ ผ่านคอมพิวเตอร์ได้ทำให้ผู้ใช้มีความง่ายในการตั้งค่ารวมถึงลดค่าใช้จ่ายในการออกคำสั่งผ่าน SMS นะครับ เรามาดูขั้นตอนแรกกันดีกว่าครับว่าในการติดตั้งตัวโปรแกรมให้เข้ากับตัวเครื่องของ ZT100 นั้นต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ เราจะเห็นว่าภายในกล่องจะมีสาย USB มาให้ ซึ่งเป็นสาย USB ชนิดพิเศษนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ง่ายๆ ก็นำสาย USB นี้เสียบต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นสำหรับครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกผมจะแนะนำให้ผู้ใช้ทุกท่านเนี่ยทำการติดตั้ง driver ของเจ้าตัวสายก่อนนะครับ ซึ่ง driver เนี่ยอยู่ในแผ่น CD เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่โฟลเดอร์ USB 232 นะครับ จากนั้นขั้นตอนง่ายมากครับ ก็แค่ดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อให้เจ้าตัว driver ติดตั้งเข้าไปในคอมพิวเตอร์ ถามว่าทำไมเราถึงต้องติดตั้งเข้าไปในคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ตัว Windows นะครับ รู้จักเจ้าตัวสายนี้ ซึ่งจะทำการติดตั้งแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับ เพียงครั้งแรกก็ตัว Windows ของเราก็จะรู้จักแล้วเนี่ยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ต้องทำอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าขั้นตอนในการคำสั่งมันในผ่านโปรแกรมเนี่ยเราจะต้องทราบ COM port นะครับ เรามาดูกันครับว่าวิธีการค้นหา COM port เป็นยังไงบ้าง